เป็นได้อีหล่ะแยกครัวออกมาเองแล้วบ่หรือแบบใด
แยกครัวออกมาเอง เพราะว่าเราก็เฮ็ดหยังก็เป็นแล้ว
อ
ก็อยากมีความรับผิดชอบเป็นของตัวเอง
ืม
เราก็แบบ แต่กี้ก็แม่นอยู่อาศัยเพิ่น เดี๋ยวนี้ผัดแบบเพิ่นก็ซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้ ตอนแต่กี้ยังว่าบ่มีกินนำป้าก็เดี๋ยวนี้ก็มีแล้วเราก็อยากเฮ็ดเอง
อืม
มันก็ สบาย
โดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเนาะบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยมาพบมาพ้อกับสาวมุกดามื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็มานำทางก็ฝนตกเนาะโดยโอ้ปล่อยเบิดมื้อเลยมื้อนี้น่ะจะปล่อยเบิดมื้อเลยมื้อนี้โอ้ยทุกคนเลยพี่แหละ กะทางตอนนี้กะทางสมุกดาก็ได้อ่าเข้ามาหาทางน้องนุ่นเพิ่นเนาะโดยก็คืออ่ามื้อนี้ก็ได้รับเป็นอ่าสะพานบุญให้ทางผู้ใหญ่ใจดีเฮาเนาะโดยเพิ่นก็บ่ให้ออกชื่อเสียงเรียงนามทางสมุกดาวันก็ขอขอบุญขอบคุณเพิ่นเด้อเนาะโดยก็คือมื้อนี้ก็ทางเฮาก็ได้อยู่ที่บ้านน้องนุ่นแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็จะเป็นอันหลังบ้านเพิ่นเนาะโดยบ้านสาวพ่อแม่พี่น้องก็สิบ่รอช้าแล้วเนาะเพราะว่า ถ้าว่าเสียงผิดพลาดอันประการใดกันหรือว่าเสียงแทรกซ้อนเข้ามากับทางสาวมุกดาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าอันเพื่อนเพิ่นอยู่อันไปทางแน่ก็เลยเสียงอ่าสารวนเรื่องรถเรื่องรางเนาะป้าสาวพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิพาเข้าไปหาทางน้องนุ่นเพิ่นโดยไปเบิ่งไปชมนำกันเพราะว่าทางสาวมุกดานี่ก็ค่อนข้างมาบ่ได้มาหาน้องเพิ่นก็โอ้ถือว่าโดนนานพอสมควรทุกคนเลยโดยอ่ะทุกคนเลยทางสาวมุกดาก็มากับอ่ะบาทาคือเก่าอ่ะสำบายดีบาทา
โดยสำบายดีสมุกเอ้ย
โดยเป็นอะไรเด้ตั้งช่องขึ้นมาใหม่นี่ฮะ
มานำกันคือเก่า โอ้ยกำลังอัพคลิปลงสมุกเลย
โอ้เป็นได้คำบอกคำจาเริ่มคล่องแคล่วแล้วบ่
โอ้ยกะค่อยๆไปนะใครหน่อยนิดนึง
<laughs> ยังอยากอายยืนบ่
โดยยังอยาก
โดยอ่ะเดี๋ยวผักซื้อช่องอันบาทาเนี่ยเนาะก็ซื้อช่องได้ได้บาทา
โดยกะฝาก เอฟ ซี สามมุกนี่เด้อฝากติดตามช่องบ่าวถาบ้านเฮานี่เด้อ
โดยก็ฝากเข้ามาเป็นกำลังใจให้เพิ่นแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเลย
โดย
โดยถ้าว่าผิดพลาดหม่องใดก็ทางสาวมุกดาว่าอ่าทางสาวมุกดาก็ต้องขอโทษนำเนาะโดยป้าสาวทางเบาทาเอ้ยทางสาวมุกดาก็สิเข้าไปหาทางน้องนุ่นเพิ่นก่อนเนาะโดย
โดย โดย
ก็แข่งฝนแข่งอ่าฟ้าลมฝนมานำกันคือเก่าทุกคนเลยพุ่นแหละอ้ายน้องละเฮาก็โอ้ทุกคนเลยเสียหญ้าบ่นี่อ้าผลกับฝนตกดินทุกคนเลยอ้า จ้าเอสบายดีอีล่ะ โอ้เฮ็ดอีหยังอะน่ะเฮ้ย
เสียหญ้า
เสียหญ้าเสียหญ้าคันแค่คันแท้
โดย โดย
ป้ามีผักหยังกับผักหยังอันนี้ล่ะ
ผักบงเราปลูกมันขึ้นแล้วอันนั้นพ่อเราปลูกผักหอม
อันนี้บ่ผักหอมน่ะ
อืมโตนะมันกำลัง
อันไหนยังสารในผักหอมนะว่าลูกอันนี้
แตก ขาวๆอันนี้กับผักหอมคือกันอันนั้น
โอ้อย่าลืมเด้อบาดมันใหญ่เด้อให้เอ้ยเมื่อกินเด้อแน่เจ้า
โดย
<laughs> อันนี้ผักหยังสานีล่ะ
หอมคือกัน
โอ้แต่งอกเลยเด้นี่
มันมีแต่ในผักหอมกับผักบง
ป้าได้เบี้ยหมากขอกหมากเครือหมากหอกหมากหุ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่า อ่าเฮ็ดได้ได้คือจังหวะได้มาเสียหญ้าเสียยุอีล่ะ มันห่มบ่มันบดบ่
โดย
โอ้ฝนตกให้ได้เป็นใจเลยเนาะ เออแต่เก่ากับมันแดดทุกคนเลยเนาะมาเสียหญ้าคันแท้มื้อนี้ จะกินข้าวน้ำซ้ำปลาแล้วบ่อีล่ะ
กินแล้ว
กินแล้วเนาะอืม
โดย
นานั่นได้ใส่ล่ะผักหยังสานั่นน่ะ
ผักหอมผักหอมมีสามหนานผักบงมีหนานเดียว
โอ้ผักหอมหลายเด้นี่ โอ้
นายผักบงมันน้อย
อย่าลืมอย่าลืมเดี๋ยวผักบงใหญ่เดี๋ยวเอ้ยมาเยี่ยมยามอีก
โดย
<laughs> เอออาเบี้ยมาหอมมาหุงมาใส่ในอีล่ะ
มาแต่สวนป้า
อืม โอ้ เสียทุกคนเลยเนาะเสีย อ่าโต ใช้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ลูก
กินแล้ว
ได้กินหยัง ได้อันหยังกับข้าวหั่น
ต้มมี่
เอ้าบ่เป็นตานะ <laughs> มีเหือมีแห้งเสียหญ้าสวนอยู่บ่นี่
กินต้มมี่
ต้มมี โอ
โดย้
อ้าเป็นได้คือว่ามีข่าวดอกข่าวดีเข้ามาแล้วบ่อีหล่ะ
โดย
อืม เป็นนอกเป็นน้ำก็ อ่าเพิ่นเฮ็ดให้เรียบร้อยเนาะบัดนี้คักบ่อีหล่ะบัดนี้
โดยผัก
บ่ได้เมื่อยแล้วบัดนี้เนาะ <laughs> โอ้ดีใจดีใจนำลูกเอ้ย
โดย
จังบ่ได้เมื่อยเนาะคนแฮงมักเป็นวินเป็นเวียน เป็นจั่งใดซะอีหล่ะอาการ ไข้แน่ขึ้นบ่เดี๋ยวนี้
โดย
อืม คือแม่นแบบว่าบ่ได้เป็นคือแต่ก่อนแล้วแม่นบ่
โดยแบบเราสิวินๆหน่อยหนึ่งเราก็กินยาแล้วก็เซา
โอ้
คันบ่ตากแดดหลายมันก็บ่เป็น
โอ้คันบ่ตากแดดหลายก็บ่เป็นเนาะ
โดย
อืมคันคืออันบรรยากาศแดดๆนี่ก็อีหล่าคือสิออกมาเสียหญ้าบ่ได้เดะนี่เนาะ
โดย
อืมคือว่าหั้นแหละทุกคนมื้อนี้ก็ฝนตกเนาะตอนนี้ก็ฝนปรอยๆเมื่อคืนนี้ก็ตกบ่อีหล่ะ
ตก
โอ้เป็นจั่งใดที่นองที่นอนเดี๋ยวนี้
แต่บ่แรง
คักกว่าเก่าบ่
โดย
<laughs> ดีขึ้นกว่าเก่าแม่นบ่โอ
โดย
้ บ่แม่นที่ว่านอนที่นอนนุ่มแล้วตื่นสายทุกมื้อเด้อเฮ้ยบ่ได้เด้อเด้อ
โดย
<laughs> <coughs> เป็นได้อีหล่ะแยกครัวออกมาเองแล้วบ่หรือแบบใด
แยกครัวออกมาเอง เพราะว่าเราก็เฮ็ดหยังก็เป็นแล้ว
อ
ก็อยากมีความรับผิดชอบเป็นของตัวเอง
ืม
เราก็แบบ แต่กี้ก็แม่นอยู่อาศัยเพิ่น เดี๋ยวนี้ผัดแบบเพิ่นก็ซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้ ตอนแต่กี้ยังว่าบ่มี กินนำป้าก็เดี๋ยวนี้ก็มีแล้ว เราก็อยากเฮ็ดเอง
อืม
มันก็ สบาย
แล้วก็ถือว่าฝึกฝนตัวเองนำเนาะแล้วก็
โดย
อ่าเพิ่มหน้าที่รับผิดชอบให้ตัวเองนำ
โดย
เนาะโอ้ออกครัวได้จักมื้อแล้วลูกจะเฮ็ดกินเองเจ้าค่ะ
ก็หลายมื้อเติบแล้ว
อื
สามสี่มื้อเลย
มคือบัดนี้หาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็คือกินพ่อกับเจ้า
โดย
โอ้อะจะได้ก็ดีคือกันเนาะจะได้สะดวกสำบายเนาะ <laughs> ก็ถือว่าโอ้ดีใจดีใจนำเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ทางน้องเพิ่นก็แยกครัวมาเป็นของตัวเองแล้วทุกคนเลยเป็นนึ่งข้าวนึ่งน้ำก็เจ้าเฮ็ดเองบ่ลูก
โดย
อืมโดยโดยโดยก็คือเฮ็ดเองหมดเลยเนาะอ่าสินั่งอยู่นี่บ่หรือว่าสิไปพู้นบ่หรือว่าแนวใดล่ะสิไปนั่งอยู่เตียงบ่
โดย
ป้าซะ <laughs> ซัวอันชุดคันแท้นี่ก็นั่นเติบได้เนาะทางสมุกตะวันก็ห่วงเลยเนาะเพราะว่าฝนปล่อยทุกคนเลยไปอีหล่ะไปโอเคทุกคนเลยอ่าโตฝนตกเตียงก็จนเปียกเนาะโอ้โอ้ได้ทางนอกทางน้ำมาใหม่ทุกคนเลยพู้ทางเทิงพู้นเนาะบัดนี้หันคือบอนหันแม่นบอนล้างถ้วยล้างบ่วงบ่อีหล่ะ
โดย
โอ้เป็นถือว่าแบบอ่าบ้านเฮาก็เป็นซานเนาะอันบ่อนล้างถ้วยล้างบ่วงเห็นนั่นเห็นนี่หั้นแหละทุกคนเลยก็เป็นห่วงอยู่ได้เนาะ <laughs> เบิ่งอันซานก็คือหลอกแท้ใดล่ะระวังได้เด้
โดย
อย่างไปย่างมาเนาะเป็นตาย้านอยู่ได้เป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้ได้ไปรับจ้างดำไร่ดำนาอยู่บ่อีหล่ะ
ก็ไปอยู่
ไปอยู่แม่นบ่โอ
โดย
้มื้อนี้ได้ไสล่ะ
มื้อนี้เราว่าสิไปกับน้องแก้วและพัดบ่ได้ไป
อืมเป็นจั่งใดฝนตกบ่
โดย
อืมฝนตกก็เลยหยุดเนาะ
โดย
โอ้ตะเก้านี่ไปกับน้องแก้วบ่ลูกโอ
โดย
้ไปกับน้องแก้วเพิ่นไปนี่คือเจ้าไปในบ้านนี่บ่อีหล่ะ
โดย ก็บ่ได้ไกลปานใด แคมบ้าน เราไปโลกาก็
โอ้ไปโลกา
โดย
รับจ้างเอาเงิน
โดย
โอ้ยเงินใกล้สิเบิดแล้วจัก <laughs> บ่อีหล่ะเห็นคลิปก่อนนะว่าอันอิหยังคันเงินใกล้สิเบิดแล้วจั่งไปบ่ลูก
บ่ โดย
<laughs> อันนี้ก็แม่นเงินใกล้สิเบิดแล้วจักนี่
โดย
เออตาย <laughs> เจ้าไปโลกาหันได้มาเท่าใดลูก
ประมาณสองพันเพิ่นจ้าง มื้อนี้เราว่าสิไปแล้วพัดบ่ได้ไปซ้ำ
อืมบ่ก้มหน้าเด้อ
โดย
<laughs> ก็คือสิบ่บ่อายดอกเนาะบัดนี้ก็คือสิชินแล้วล่ะกับกล้องกับหยังก็ได้
โดย
โอ้ จ้างมัดสองพันไปดกแต่ละเทื่อนี้ได้เทื่อละจักมัดอีหล่ะ
หากบ่กายห้าสิบมัดจักเทื่อ ซอโลกาแบบมันบ่ไหว บางเทื่อก็ได้สามสิบสี่สิบ บางเทื่อก็ได้ห้าสิบมัด
อืมโอ้ได้ห้าสิบมัดนี่ถือเอื้อยถือว่าเก่งเด้คันเอื้อยลกบนมือก็ยัง <laughs> อยากยากเด้ห้าสิบมัดนี่เนาะคันบ่ว่ากล้าพออีดีแล้วพออยู่บ่ซะอีหล่ะเวลาเจ้าไปดกอะ
ก็มันแบบมันก็บ่ได้พอย แถมก็บางมันก็มียาก เพิ่นก็จ้างมัดสองพันมันยาก
อ
คันกืล้าง่ายเพิ่นก็จ้างมัดละพัน
ม เอ้ากล้าง่ายผัดจ้างมัดละพัน
โดย
ผัดกล้ามีหญ้ามันยากผัดจ้างมัดสอง
โดย
โอ
มันบ่มีคนไปเพิ่นก็จ้างแพง
้ โอ้ยเนาะ <laughs> คิดว่ากล้าพลอยกับมัดละสองนะบ่แม่นเนาะ
โดย
อืมเป็นจั่งใดอีหล่าหลังจาก อ่า คือเอื้อยก็มาล่าสุดก็คือตอนร้องไห้เพิ่นน่ะเนาะ <laughs> ก็บ่ได้เข้ามาหาเลยเป็นจั่งใดอีหล่ะไข้แหน่ขึ้นบ่บัด
โดย โดย
โนแบบอาการพอได้ลูกไข้แหน่บ่เดี๋ยวนี้
โดย
ดีขึ้นแล้วแม่นบ่
โดย
อืมรู้สึกว่าอบอุ่นขึ้นแม่นบ่
โดย
โดยก็มีแต่ก็คือเอื้อยก็ฝากนำหั้นแหละเนาะล่ะเนาะเพราะว่า อ่าหนึ่งมาอีหล่าเป็นผู้หญิงเด้อลูกเด้ออ่าเวียกเรือนเวียกซานบ่ต้องให้พ่อบอกเด้อลูกเด้อตื่นมามันปัดกวาดเรือนซานถ้วยบ่วงอ่าแนะนำเลยเนาะเป็นลูกผู้หญิงเฮาแล้วก็ควรเฮ็ดให้มันติดนิสัยกินแล้วก็ต้องล้างเด้ออีหล่าเด้อ
โดย โดย โดย
โดยแล้วก็อ่าเบิ่งนำเรือนนำซานหั้นแหละอีหล่ะเวียกเรือนเวียกซานเนาะนั่นนี่ก็หนึ่งมาก็อ่าเจ้าก็อ่าออกครัวเป็นของตัวเองแล้วเนาะบัดนี้ ก็ถือว่าอ่าหน้าที่รับผิดชอบนี่ก็คือสิหลายขึ้น
โดย โดย
บัดนี้คือเจ้าหั้นแบบอ่าสิว่าจั่งใดอยู่กับพ่อสองคนเนาะลูกเนาะคือพ่อนี่ก็เป็นลำชายก็คือว่าหั้นแหละการอยู่การกินอ่าเรื่องแต่งกบแต่งกินนี่ก็อ่าก็สิบ่ตำตี้ตำไต้ส่ำผู้หญิง
โดย โดย
ก็ทางเอื้อยก็อยากฝากน้องนุ่นก็แบบอ่าใส่ใจพาแลงพาง่ายเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
สู่พ่อเด้อเจ้าก็
โดย
มีกันแค่ส่ำนี้เนาะโดยก็มีแต่ว่า แยกครัวออกมาเป็นของตัวเองแล้วก็เบิ่งเอาหั้นแหละอีหล่าเอ้ยอ่าพาแลงพาง่ายหั้นเนาะนั่นนี่ก็แนวใดบ่เป็นก็ถามเพิ่นผู้หลักผู้ใหญ่แต่งอยู่ครัวกินให้พ่อแล้วก็ได้ <laughs> แล้วบัดนี้เฮ็ดกินน่ะเฮ็ดหยังแหน่ซะเป็นนี่ฮึ
เฮ็ดเป็นเบิด คะแนนมีแนวเฮ็ดแบบแต่ละมื้อเราก็ ลางเทื่อก็ทอดไข่ เทื่อพ่อเราเลาก็กินต้มมี่ เราก็กินต้มมี่ บางเทื่อก็ซื้อแนวมาให้กิน
อืม เทื่อก็ซื้อแนวมาเฮ็ดกิน
อือ
เทื่อก็ซื้อแบบอาหารสุกบดอ่าแบบนี้บ่อีหล่ะ
อือ
โอ้โดยแบบแกงหน่อหมอกหน่อไม้ได้เป็นบ่
อือ
โอ้พ่อเจ้าได้สรุปเพิ่นไปไสซะมื้อ
พ่อ เจ้าเพิ่นไปไส
เพิ่นยังไปหาการหาเยื่องคือเก่าบ่เด้อ
โดย
โอ้กะ
คืนนี้เพิ่นไปก้านและฝนตกให้มันก็บ่ได้
<laughs> เพิ่นไปการหยังให้ล่ะ
เพิ่นก็มา เมื่อคืนนี้เพิ่นไปก้านตั๊กแตนแล้วผัดฝนตก
การตักแตน
โดย
โอ
มันฝนต้กข้อยก็มันก็ขึ้นตั๊กแตนฝนตกแรงแล้วบ่เห็นแล้วก็มาย้านไฟช็อต
<laughs> โอ้ โดยโดย ก็มีแต่อั่นเป็นอ่าพวกตู้หยอดตู้เย็นในของเจ้ามีบ่ โอ้แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามีของสดนี่ไปแช่น้ำปลาบ่อีหล่ะ
โดย
โอ้แม่นล่ะไปไปไว้อยู่พุ่นเนาะ เพราะทางน้องเพิ่นนี่ก็บ่มีตู้เย็นก็คือว่าแหละถ้าสมมุติว่าอ่าอ้ายน้องหรือว่า พี่น้อง YouTube เราน้องเทื่อเพิ่นซื้อของสดของสดมาให้หรือว่าอ่าน้องซื้อเองเนาะ ก็จะไปไว้นำอ่าของป้าบ่อีหล่ะ
โดย โดย
อืมไปไว้พุ่นแน่นอนแล้วก็อยากก็ อ่าเอาขึ้นมาเฮ็ดบัดนี้ตั้งเตาตั้งหยังได้ซะจะตั้งอยู่ไสตั้งเทิงพู้นบ่
โดย ตั้งอยู่ในบ้านเรือนครัว
อืม นึ่งถ่านบ่
โดย
ซื้อถ่านบ่อีหล่ะ โอ้ถ่านหาสอบเท่าใดอีหล่ะอยู่พี่
สอบซาวพัน
สอบซาวพันสอบใหญ่เติบบ่ หรือว่าสอบเขียวน้อยๆค่ะบ่
สอบเขียวน้อยๆธรรมดา
โอ
ซาว้พัน
ก็ คันดังดีแล้วก็บ่พอฮอดอาทิตย์ดอกเนาะ ต่อสอบหนึ่ง
โดย
<laughs> โดยโอ้อะมื้อนี้ก็ มีรางวัลมาให้เนาะมื้อนี้
โดย
เออดีใจอยู่บ่เด้นี่เป็นหยังเด้เนาะ <laughs> อ่ะซะพ่อแม่พี่น้องให้เบิ่งกันเด้อ จะเอาอัน รางวัลความขยันให้น้องนุ่นเพิ่นก่อนเพราะว่าเพิ่นก็สิไป ลกกาบ่อีหล่ะมื้อนี้แต่ว่าฝนตกเจ้าก็บ่ได้ไปเนาะ ก็ถือว่าขาดรายได้เนาะ <laughs> เออ อ่ะเดี๋ยวเอื้อยก็สิเอารางวัลให้เนาะโอ้อยู่ไสก็นี่ซื้อขนมกินเบิดแล้วจักนี่ล่ะ <laughs> โอ้ยตาย อ่ะ โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางสาวมุกดาวันก็ได้รับเป็นสะพานบุญให้ทางผู้ใหญ่เนาะเพิ่นก็บ่ให้ออกชื่อเสียงเรียงนามก็อ่าผู้ใหญ่ก็คือเพิ่น ซอยเจ้ามาตลอดหั้นแหละอีหล่ะเนาะเจ้าก็น่าจะรู้ดีเนาะโดยก็เพิ่นบ่ให้ออกชื่อเสียงเรียงนามก็ เป็นจำนวนเงินก็ อ่า ห้าร้อยบาทเนาะเสียก็อยากรบกวนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะผู้ บ่เริ่มตึมตับผู้ เบิ้นเป็นเบิ้น แบบเสียก็แบบคุลุกกุ๊กกัวเลยเนาะเพราะว่าใกล้ทางทุกคนเลยอ่าสาเดียวทางสาวมุกดาก็สิได้มอบเงินให้อ่าน้องนุ่นเพิ่นก็รางวัลความขยันเด้อล่ะเด้อมันเพียรรู้จักเก็บจักออมไว้เด้อล่ะเด้อ โดยอะล่ะ
ขอบใจ
โดยอ่ะก่อนอื่นก็ให้ทางน้องนุ่นก็ ขอบุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่ในเด้ออีหล่ะเนาะ
ขอขอบบุญขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ที่ฝากเงินมาให้น้องนุ่นก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็ง ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น ขอให้สมคำมุ่งมั่นปรารถนาเด้อสา
โดย
แล้วก็ขอบใจสาวมุกดาวันนำเด้อที่มาเป็นสะพานบุญให้น้องนุ่นที่เอาเงินให้น้องนุ่นก็ขอให้สาวมุกดาวันอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อสา
อ่าถูกเนาะโดยก็ขอบใจคือกันเนาะก็ทาง สาวมุกดาวันก็ขอบใจทางผู้หลักผู้ใหญ่คือกันที่เพิ่นได้เอ็นดูเมตตาทางน้องนุ่นเพิ่นเนาะก็คือว่าหั้นแหละน้องนุ่นเพิ่นก็อยู่กับพ่อสองคนนี่ล่ะ
โดย
อืม แบบ เป็นได้เฮือนทางเจ้าฟ้าลมฝนตกบ่เปียกบ่อีล่ะบ่ได้พาใส่บ่
หัวห้องพ่อนะพ้นหัวใส่
โอ้ห้องพ่อเจ้าหัวใส่
โดย
ห้องเจ้าได้ใส่ล่ะ
ห้องเราก็ห่วงมันก็รั่วบ่ได้หลาย
อืมเป็นได้ได้ยินข่าวว่าได้ส่งได้สาวมาเพิ่นสิเฮ็ดบ้านใหม่ให้บ่อีล่ะ
โดย
โอ
หากจัก้มื้อใดเราก็บ่รู้เพิ่นหาแต่สร้างเสามา เพิ่นเอามาส่งวานนี้
อืมเพิ่น เอาเสามาส่งแล้วเนาะจักต้นให้ล่ะ
เก้าต้น
โอ้เก้าต้นก็ประมาณ สองห้องบ่หรือสาม
สอง
สองเนาะเก้าต้นกับสองห้องทุกคนเลย โอ้อาดีใจดีใจนำ โอ้คันคือว่าอันนั้นก็ต้องได้ม้างแน่บ่อีล่ะภายนี่ค่ะแม่นบ่
โดย คันว่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็ม้างเรือน ฝ้าทางลุ่มลงมาตัวเพิ่นปันให้พ่อเรา
โอ้ค่ะอัน ขีตะไคร้บ่แม่นขีตะไคร้ห้องอัน
ค่าห้องพ่อเรา
โอ้คันสิว่าแล้วอ่าเอาไว้แต่เรือนใหญ่แบบนี้บ่อีล่ะ
โดยเครื่องเรือนใหญ่เพิ่นบ่ให้ม้างเพิ่นยังบ่ได้ปันเพิ่นยังเป็นเรือนมูลอยู่
โอ้ยังเป็นดินมูลอยู่
โดย
โอ้ดินเจ้าฮอดไสซะนี่ล่ะค่าอันเรือนใหญ่บ่ค่าเรือนใหญ่แล้วก็ไปใส่ลักหัวน่ะบ่อีล่ะ
โดย
อืมยาวฮอดไสซะบัดนี้
ขึ้นหาหนทาง
ฮอดหนทางเลย
โดย
โอ้ หลายทุกคนเนาะ ก็ถือว่ากว้างไกลเติบ มาทางหลังได้ไสล่ะฮอดไสฮอดบ่ต้นพร้าวน่ะ
ฮอดต้นพร้าว
โอ้ต้นพร้าวก็ถือว่า อ่าหลายเติบเนาะหลายเติบหลายเติบ ได้ไปจักซาวคูณสามสิบในล่ะคือกว้างเติบเนาะ
โดยเราก็บ่รู้
โอ้แต่ว่าดินอันนี้ค่ะเป็นของพ่อเจ้าแล้วบ่ล่ะ
โดยเพิ่นแท็กปันให้
โอ้แต่ว่าค่าเรือนใหญ่ มาพี่น่ะ ยังเป็นของมูลอยู่แม่นบ่ล่ะ
โดยเพิ่นยังบ่ได้ปันกัน
อืมคันคือว่าเฮ็ดก็ ก็คือสิได้ม้างของส่วนทางนี้ออกเนาะ
โดย
อืม โดยโดยอะทางเอื้อยก็ดีใจนำเนาะ <laughs> ก็ดีใจนำเพราะว่าทางน้องเพิ่นก็คือเว้าหั้นแหละก็ คือจั่งคลิปก่อนเนาะคือทางสาวมุกดาพาขึ้นไปเบิ่งเทิงเรือน ก็ <laughs> ไปเบิดแล้วเนาะอีหล่ะ ก็เรือนก็คือว่าหั้นแหละเรือนปลวกก็มีแต่ปลวกเจาะปลวกไง่ทุกคนเลย
โดย
ก็เบิ่งสังเกตเบิ่งแป้นนั่นก็ได้เนาะโอ้นั่นน่ะ เสาศอกเสาซานน่ะระวังเด้นางเวลาเจ้าออกไปอันล้างถ้วยล้างบ่วงอิหยังก็ตามแต่เนาะ เพราะว่า มันค่อนข้างว่ามันหลายฟ้าหลายปีแล้วก็รู้ย้านว่าไม้ดอกไม้หยังก็เวลาย่างไปนั่นมานี่ก็ระวังเด้อซานน่ะ
โดย
ซอดตารางตุ้ยเลย <laughs> โดยโอ้ก็คือมื้อนี้ก็คืออยู่เรือนเบิดมื้อบ่อีหล่ะ
โดย
อืมโดย ก็คือเว้าหั้นแหละทุกคนเนาะเพราะว่าฝนตก ก็ยังดีที่ว่าอั่น มันตกบ่แรงเนาะ แต่ว่าเมื่อคืนนี้ได้ใส่หล่ะตกแรงบ่
โดย
แรงอยู่แม่นบ่
ก็แรงเติบ
โอ้แต่ว่าห้องเจ้าบ่ได้รั่วใช่บ่ห้องเจ้า
รั่วน้อยหนึ่ง
รั่วหน่อยหนึ่ง <laughs> ใครนี่แต่ว่ามันบ่หลายเนาะน้อยหนึ่งทุกคนเลย
โดย โดย ห้องพ่อเราตีหัวเราไปก่อน ให้แน่แต่เราฮุบเสื้อเราไปไว้กับห้อง ถ้าเราบ่ฮุบออกไว้นอกนะ เปียกเบิดเลย
เปียกเบิดเลย
โดย
โอ้ อะเอื้อยอยากถามว่าเงินใบหยังน่ะรู้จักอยู่แล้วว่า <laughs> ใบหยังอีหล่ะ เบิ่งดูให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดูค่ะ
ห้าร้อย
ห้าร้อย
โดย
เออ ใบห้าร้อย อันน่ะ เวลาอีหล่าไปไปแลกหาไปแลกตามร้านค้าใหญ่เด้อ
โดย
คันเจ้าไปแลกตามอ่าร้านค้าน้อยเขาเจ้าสิได้เรตต่ำให้เจ้าต้องไปแลกร้านค้าใหญ่
โดย
อืมคันไปแลกร้านค้าใหญ่แล้วก็เจ้าสิได้เรตอ่าสูงกว่าร้านอ่าค้า น้อยทั่วไปเนาะ โดย พอเจ้าสิได้เรตต่ำแล้วมันสิได้น้อย <laughs> โดยก็ได้เงินตัวนี้ไปแล้วสิเฮ็ดหยังบาดนี้
เราก็สิเอาไว้ซื้อของกินมาสู่พ่อกินแต่ละมื้อ
เออแนวนั้นเด้อ แล้วก็ เก็บถอนไว้นำเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
ก็ถ้าสมมุติว่าคือเว้าหั้นแหละอ่าส่วนที่เพิ่นให้ก็ให้เจ้าแยกไว้เด้อ
โดย
ส่วนสิใช้ก็ต่างหากส่วนเก็บก็ต่างหากเด้อคันว่าเงินตัวเก็บก็คันคือว่าบ่จำเป็นแรงก็บ่อยากให้ต้องมันถ้าสมมุติว่ามื้อหนึ่งเนาะ
โดย
คือว่าเรานี่อ่าเบิ่งบ่เห็นบางเทื่อเราเจ็บเป็นอุ่นอีหล่ะ
โดย
บางเทื่อว่าเราอ่า บ่มีหรือว่าเราแล่นไปกู้ไปยืมบ่ทันเนาะหรือว่าอ่าเพิ่นบ่มีก็พอได้ยังว่าเราเอาเงินส่วนนี้ไปปิ้นไปปัวอีหล่ะหรือว่าอ่ามีแนวจำเป็นที่เราใช้เนาะก็ยังว่าเราคิดเห็นพอได้เงินตัวนี้มาใช้
โดย
โดยก็พยายามหั้นแหละก็เราก็ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นให้มาก็เพิ่นก็ให้เจ้าไว้ซื้ออยู่ซื้อกินหั้นแหละแต่ว่าเราก็อ่าเก็บไว้อีกส่วนหนึ่งนำเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
โดยเจ้าก็แยกไว้เติมเน็ตก็ต่างหากซื้อแนวกินซื้อกับข้าวมาให้พ่อก็ต่างหากแล้วก็ส่วนเก็บก็ต่างหากเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
โดยก็มีแต่คือเอื้อยเว้าหั้นแหละอีหล่าเอ้ยมีหยังก็เบิ่งเอาเนาะพ่อหยังก็ได้เพราะว่าคือเรื่องผ้าขาวผ้าน้ำก็ต้องวางมือให้เจ้าเพราะว่าหนึ่งมาเจ้าก็เป็นผู้หญิง แล้วก็ จักปีได้ล่ะ
สิ อืม
สิบสี่เด้ๆหั้นเนาะเพิ่งจะโตอ่าโตเป็นสาวแล้วก็ฝึกพยายามแล้วก็เรียนเฮ็ดกับข้าวกับน้ำถ้าสมมุติว่ามื้อหนึ่งอนาคตเจ้าได้ลูกได้ผัวไปเนาะหรือว่าเมื่อเฮือนปู่เฮือนย่าเจ้าก็บ่ย้านเพราะว่าเจ้าเฮ็ดกินเป็นแล้วเด้
โดย
เออมีลูกมีผัวก็คายได้แบบว่าเอาลูกเอาผัวไปก็กุ้มลูกกุ้มผัวเนาะก็เอื้อยก็บ่สนับสนุนให้เอาตอนนี้ดอกแต่ว่าก็เว้าถึงเรื่องอนาคตคันคือว่าตอนนี้ถ้าว่าเราเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเป็นก็เออก็ดีหลายเพราะว่าหนึ่งมาเราก็พอได้สอนพ่อเราช่วยพ่อเนาะแบบแต่งอยู่ครัวกินให้พ่อก็คือเว้าหั้นแหละเจ้าก็บ่มีแม่เนาะอีหล่าเนาะ
โดย โดย
คันมีแม่ยังว่าเออให้แม่เฮ็ดแหน่เราเฮ็ดแหน่อันนี้ก็ส่ำว่าเจ้าได้บัดนี้เป็นแม่ครัวให้พ่อบัดนี้
โดย
<laughs> โดยเอ้าจั่งใดก็สู้ๆเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
โดยเอาไว้มื้อหน้าฟ้าใหม่เด้อเอื้อยก็สิเข้ามาเยี่ยมมายามถามข่าวเจ้าใหม่
โดย
อ่ะท้ายนี้ก็เอื้อยก็สิได้ขอตัวเดินทางไปเวียกทางหน้าต่อบัดนี้เพราะว่าอ่าเว้าหลายเดี๋ยวย้านเจ้าสิบ่ให้เอื้อยเข้ามา <laughs> โดยอ้าวหยอกๆเนาะเดี๋ยวเอื้อยก็สิได้เดินทางไปทางหน้าต่ออีหล่าเอ้ยเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ฟ้าลมฝนตกเดี๋ยวฝนสิตกลัดอ่าทางเอื้อยอ่ะสำบายดีป่ะลุงเด้อลูก
โดย สำบายดี
โดยอ่ะโอเคสำหรับพ่อแม่พี่น้องทางสาวมุกดาก็ขอขอบุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เด้อที่ให้ทางอ่าสาวมุกดาเป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้ก็ขอให้อ่าเพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสุมีเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอ่าไปมาทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความตลอดปลอดภัยขอให้เจ้าเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรของลูกของหลานขอให้เจ้าอายุมั่นขวัญยืนเด้อพอแต่ความสุขความเจริญเด้อสาธุเนาะโดยอ้าวจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางสาวมุกดาก็สิได้ขอตัวเดินทางอ่ะไปเวียกทางหน้าต่อบัดนี้เนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ฝนตกอีกแล้วทุกคนเลยโดยถ้าว่าผิดพลาดหม้องใดกระทั่งมุกดาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะโดยท้ายนี้สาวมุกดาวันก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี